อ่ะฮอดโรงพยาบาลแล้วเด้อบัด
อืม
ฮอดโรงพยาบาลแล้วผู้เฒ่าพาผู้เฒ่ามาหาหมอ วันนี้พายะนางมาหาหมอนะครับ โรงพยาบาลสารคามอินเตอร์ มีหม้องจอดจอดหน้าศาลนี่ล่ะเพิ่นไล่เอาเพิ่นยู้เอารถ อืมถึงแล้ว หาหม้อง ลงบ่เป็นดอกยะนาง นี่ฝนตกปรอยๆเลยบ่ อืมเดี๋ยวเอาอันนั้นก่อนไหม กระเป๋าสิ เอาหยังแหน่เอาหยังหนอ อืมเอาหยัง ไป อืม นี่ยานางไม่สบาย ยานาง ปวดท้องหลายวันแล้ว หาหมอกินยาหมอก็ดีขึ้นอยู่แต่ว่า ก็อยากจะพามา ไม่รู้จักว่าโรงพยาบาลอยู่ตรงไหนอะไรยังไง นั่นหลังถ้า ไม่อยู่บ้านก็จะได้พากันมาเองเป็น เขาทางไหนล่ะแม่ ทางที่มันติ ทางไหน ตึ๊ดตึ๊ด